กำลังมวนกันเลยวะ เก่งเก่งเก่งบอกแล้วพี่ ลุงมาแล้ว เอาเอาเอาแม่มันนี่
ถึกลุ่มละ มันถึกลุ่มมันถึกลุ่ม
อย่าไปทางนั้น
หยอกกันไปหยอกกันมากัดกันซะเนาะ
ยอมกันกัดกันอีหลี
นั่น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 
เห็นบ่ กัดเจ้าเห็นบ่
อีสวยดิค้างไว้
กินเด้อ
มันเรียนกัน
มาถึงตักเพิ่นถึงบักกันนี่
ไปละไปละหายหาย
กูน่ะกูน่ะ อีวันแรงอีวันแรง
โอ้กูสิห่างรับสูผู้นั้นไปแล้ว ปึ๊บหาอีสานแล้วอีสานดังทางนี้ อีสานดังทางนี้ ปึ๊บมันมาแล้ว
อีวันแรงได้เฉย
ฮึบ เบิ่งเบิ่งอีสานมันสิขี่โกงไม่เขาเรียกไปพุ่น แบบนี้
อีอีวันแรงน่ะอีวันทางลากเอา
ลัดเอามันบ่เรียนแล้วเขาอึ๊บอึ๊บ
ไปไปไป
นั่นนั่น หยอกไปหยอกมาผิดกันมันนี่คัน
อย่าเด้อย่าเด้ อย่าเด้
คุณน่ะ
เขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าไปยังว่าหันคือกัดเขา
ศูนย์เลยอะจับได้แล้วแพ้ละ
เออเขาเจ้าแม่
มองหน้ากัน มองไปมองมาผิดกันอีสวยเห็นละสถานการณ์ไม่ดีแยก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  อีสวยมันเก่งมากแยกแยกได้ยังมาหาตีกันเลยเห็นนะ
ข้าวแล้วกินไม่กินกันไว้
ใส่บุกหาจักบาทได้ละตีกันนี่เฮ้ย แม่แม่มันยาน้ำเขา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  มองหน้าสักหน่อยเขาเดินหนีไม่สนใจ แยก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  เขาไม่สนใจอ่ะเขาไม่เห็นหาเรื่องกับเหนียวเลยอ่ะโอ้ยอุตส่าห์อยากจะใส่เดียวกับพ่อสักหน่อย แยก อีเซเป็นตัวแยกอ่ะยางวนเวียนเขาดอกบอกเขาเจ้าหลีสายตามอง
หารางวัลมาให้เขา
มันเดินมาอยู่ข้างหลังเขาเจ้า เขาเจ้านั่งอยู่หน้าพัดลมดูซิเขาจะยอมพ่อไหมถ้าพ่อเขาอยู่หน้าพัดลมแยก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  พ่อเขาเดินออกจากพัดลมไปแล้วแล้วเขาก็มองดากพ่อพ่อเหรียญคุณลุ้นคุณลุ้นคุณลุ้นไปเขาก็ได้โอกาสไปไปไปนั่งหน้าพัดลมแทนที่พ่อเขา โอ้มันร้อนโอ้มันร้อนโอ้มันร้อนจังเลยมันร้อนอากาศมันช่างร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ อะไรจะขนาดนี้
จริงไหม
เจ๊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 
อิหยัง ใช่หยัง
เอาสุดนอนสวย เอาไหม
อิหยัง
เล่นน้ำหมา
โอ้ย หนักเลยเด้ออย่ายุ่งเจ้าเด้อ หนักเลยเด้อเอามา
อยาก
ไทยไทยไทยหยังไทยมันเศร้าเล่นกันแล้ว
ที่หาเงินค่าอาบน้ำหมา
มันเศร้าเล่นกันแล้วนะ เอามามันเศร้า
เดี๋ยว เดี๋ยวทำงานลูกแต่ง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  เดี๋ยว เดี๋ยวทำงานลูกเดี๋ยว อ้าวบักอันนี้เมีย
แต่
ทำเป็นบาทว่ะ
แต่แต่
โอ้มันหิวน้ำ เบาแล้ว มันมาแล้วอีวัน อีวันมาแล้ว
ไม่ถ่ายลูกเล่นเฉยๆเราเฉยๆไม่ถ่าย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 
มันหัวมันสิทำงานเนาะ เออลุงของมาไม่เก่ง
เอามามาเมียบ่ไทยบ่ไทย
ยามกูมันมึงอย่ามาใส่เด้อบัดนี้ กินจับไป
สวัสดีครับทุกคนผมก็จะ สวัสดีครับทุกคนผมก็สัก
เสียงเสียงเสียง